สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูพวกต้นกะเพรา โหระพา แล้วก็ใบนางรักที่เพาะไว้ตั้งแต่รอบนู่นเนาะจ้ะ ตั้งแต่นานแล้วแหละจ้ะ คือเพิ่งงอกขึ้นมาจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้ะ รอบนี้ประสบผลสำเร็จจ้ะ ขอบคุณคำแนะนำจากเพื่อนๆใน YouTube เนาะจ้ะ ที่บอกว่าเพาะเสร็จแล้วให้เอาใส่ในถุงแล้วก็ปิดปากไว้จ้ะ นี่ก็มัดปากถุงไว้แล้วก็เก็บไว้ในห้องนอนจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้ะ นี่จ้าทุกคน เห็นไหมนี่ งอกแล้ว ยาวด้วยเด้นี่ แล้วก็ นี่จ้ะ ไม่รู้ดอกจ้าว่าอันไหนเป็นกะเพรา อันไหนเป็นโหระพา อันไหนเป็นนางรักเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนเพาะน่ะลืมเขียนไว้ นี่จ้ะ นี่ทุกคน แต่ว่ากระถางนี่น่ะ เกิดแค่ต้นเดียวจ้ะ นี่ ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นกะเพราเนาะจ้ะ เพราะว่ามีคนบอกว่ากะเพราเกิดยาก แต่ก็จะรอดูต่อไปจ้ะ เก็บไว้ในบ้านก่อนเนาะ เผื่อเขาจะงอกขึ้นอีก นี่ งอกต้นเดียว อันนี้งอกสี่ต้น อันนี้ห้าต้น นี่ เก็บไว้เหมือนเดิมจ้ะทุกคน เอาไว้ในบ้านก่อน รอให้เขาโตก่อนถึงจะเอาออกนอกบ้านจ้ะ สามีบอกว่าสิ้นเดือนอันเนี้ย เดือนพฤษภาเนาะ จะถึงหน้าร้อน ถ้าถึงหน้าร้อนแล้วก็จะเอาออกไปแยกปลูกข้างนอกจ้ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะจ้ะ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันเนาะจ้ะ เพราะว่านานๆจะได้ลงวิดีโอนะจ้ะ ไม่ใช่ว่าไม่ว่างดอกจ้ะ มัวแต่ไปเต้นใน TikTok มานะเนาะ วันนี้ก็ไปจ้ะ ไปทุกวันจ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะ